สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนร้อยเชือกรองเท้าลายเท่ๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการร้อยก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการร้อยกันเลยค่ะ มาดูวิธีการร้อยกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียมรองเท้าและเชือกผูกรองเท้าแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเริ่มร้อยกันเลย วันนี้นะคะเราก็จะเริ่มร้อยจากรูที่1นะคะ มาหารูที่5นะคะ มาเริ่มร้อยกันเลย นี่นะคะ เราก็จะเริ่มร้อยส่วนของปลายเชือกนะคะ เข้ามาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ จากรูที่1นะคะ แบบนี้นะคะ จากฝั่งขวามาฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาก็ได้นะคะ แต่ให้ได้รูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จัดเชือกทั้งสองฝั่งให้มีขนาดเท่ากันค่ะ นี่นะคะ เราก็จัดเชือกทั้งสองฝั่งนะคะ ให้มีขนาดเท่ากันนะคะ ส่วนของปลายเชือกก็จะเท่ากันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จัดเชือกให้ตึงนะคะ ส่วนที่บิดเป็นเกลียวอยู่นะคะ เราก็จัดให้ตรงแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มร้อยจากฝั่งขวาก่อนนะคะ สอดมาข้างล่างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย สอดมาด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ดึงแบบนี้ค่ะ แล้วใช้เส้นฝั่งขวานะคะ ทับฝั่งซ้าย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา แบบนี้นะคะ เข้ารูที่2ค่ะ จากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะสอดด้ายของฝั่งขวานะคะ มาฝั่งซ้าย จากด้านในออกมาด้านนอกเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะจัดให้ตึงนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ สวมเท้าเข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อความพอดีนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เชือกฝั่งขวานะคะ สอดมาด้านล่างของเส้นฝั่งขวา ก็คือตัวนี้นะคะ สอดมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ เป็นเชือกฝั่งซ้าย เราก็จะสอดไปด้านล่างของเชือกฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วดึงแบบนี้นะคะ ดึงให้เชือกตึงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้เส้นฝั่งขวาทับเส้นฝั่งซ้าย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะสอดเส้นฝั่งซ้ายมาที่รูที่3นะคะ ของฝั่งขวาจากด้านในออกด้านนอกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนเส้นของฝั่งขวานะคะ เราก็จะสอดมาฝั่งซ้ายของรูที่3นะคะ แบบนี้นะคะ จากด้านในออกด้านนอกเหมือนกันค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำเหมือนขั้นตอนแรกเลย เชือกฝั่งขวานะคะ สอดมาด้านล่างของเส้นฝั่งขวาค่ะ นี่นะคะ แล้วดึงเข้ามาเลย นี่นะคะเราก็จัดเชือกไม่ให้บิดนะคะแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นฝั่งซ้ายค่ะ นี่นะคะสอดลงด้านล่างของเส้นฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วเราก็ดึงเชือกให้ตึงแบบนี้ค่ะ แล้วใช้เส้นฝั่งขวาทับฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะสอดฝั่งซ้ายเข้าฝั่งขวาค่ะ แบบนี้นะคะต่อไปก็เป็นรูที่4นะคะ นี่นะคะสอดจากด้านในออกด้านนอกเหมือนเดิมเลย นี่นะคะต่อไปก็จะเป็นเส้นฝั่งขวาค่ะ สอดเข้ามาในรูที่4ของฝั่งซ้ายจากด้านในออกด้านนอก แบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนี่นะคะเส้นฝั่งขวานะคะสอดเข้าไปด้านล่างของเส้นฝั่งขวา นี่นะคะต่อไปก็เป็นเส้นฝั่งซ้ายสอดมาด้านล่างของเส้นฝั่งซ้าย แล้วดึงเชือกให้ตึงแบบนี้นะคะแล้วใช้เส้นฝั่งขวาทับเส้นฝั่งซ้าย นี่นะคะ แล้วเราก็จะสอดเส้นฝั่งซ้ายนะคะมาในรูที่5ค่ะ ของฝั่งขวา จากด้านในออกด้านนอกเหมือนเดิมเลย นี่นะคะ ต่อไปก็เป็นเส้นฝั่งขวานะคะสอดเข้ามารูที่5ของฝั่งซ้ายค่ะจากด้านในออกด้านนอก แบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะสอดเข้ามาเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ฝั่งซ้าย สอดมาด้านล่างของเส้นฝั่งซ้าย แบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำการมัดได้เลยค่ะ นี่นะคะถ้าผูกในลักษณะนี้นะคะเราก็จะสามารถแกะได้ง่ายนะคะ นี่นะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะก็ไม่ยากเลยค่ะลายเท่ๆอีกแบบหนึ่งนะคะน้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวดสวด